เหี้ยกันทั้งนั้น โอ้ย
สวัสดีครับวันนี้
สวัสดีครับผมเล่นเกมฮอตครับ
ครับไปฮอตครับเราจะมาเล่นเกมนะมีบักฮอตนะครับปลาร้ากระดาน
เราจะมาเล่นเกมนะครับวันนี้
เอาไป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 สวัสดีครับวันนี้พวกเรา
เอา
Missile จะมาเล่นเกมบักฮอตครับ
สวัสดีครับมาร์ท missile ครับ
สวัสดีครับน็อต missile
สวัสดีครับวิรยุทธ์นิยม
สวัสดีครับผมจอจัดครับ
วันนี้จะมาเล่นเกมบักฮอตใครโดนกินเอ้ยไม่ใช่
ใคร กิน
ใครกิน
ต้องโดนกิน
ต้องโดนกิน
ไม่ใช่ ใคร
อะไรวะ
คนที่โดนกินอ่ะคนนั้นต้องกินคำในที่อยู่ในนี้
สมมุติว่ากูเป็นสีฟ้าไอ้ม้าเป็นสีเขียวกูกินไอ้ม้าปั๊บไอ้ม้าต้องกินแผ่นกระดาษ
แล้วของเราทั้งหมดจะมี
8 อย่าง
กะหรี่ปั๊บ
ทีเด็ด
พริกป่นครับหัวหอมใหญ่ไข่สดครับถั่วตัดครับตะบองเพชรอันนี้ไม่ใช่
บอระเพ็ด
อาหารหมาครับนี่สุดท้ายคือ
เก็บเอาไว้ก่อนคำมาลาก่อน
เอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อน
น้ำปลาร้าพี่ไหมนะ
อ่ะน้ำปลาร้าครับ
ได้อยู่ อันนี้แล้วอีกอันหนึ่งเจชู
เผื่อสปอนเซอร์เข้า
เราจะมาจับคู่กันใครได้เป็นคู่แรก
จับที โอ้ลอย
คนละหน่อยอีกแล้วเอาออกได้ไหมละหน่อย
มีมุกเดียวโอ้ลอยอ้าว
เรียบร้อย
เรียบร้อยคู่เดิมไปเหี้ย
เกือบออก
เฮียอะไรโกง
เฮ้ยยังไม่ออกเมื่อกี้เปลี่ยนใจก่อนไงหนึ่งสอง
แม่
หนึ่งสอง ใครก่อนใครก่อน
มึงเริ่มก่อนมึงเริ่มก่อน
โอเค
Round one. Fight.
คอเลยเนี่ยเอากินมึงต้องกินตัวนี้
ไอ้เหี้ย เหี้ยเอ้ย
แรกครับ แรกครับ
ไอ้
อะไรครับ
รักแรกมึงแยกยาก
ไป
รักยากมันแลกง่าย
อะไร ดูกูแค่แม่งแค่ถั่วตัด
ไอ้
ทับตัว
อะไรอะหัว
โอ้ยเหี้ยกะหรี่ปั๊บว่ะ
เป็นไงครับสำหรับกะหรี่
อร่อยดีครับชอบปกติเขากินแล้ว เลย
รีบกินอีกอ่ะ
แต่นั้นให้กู
เออว่ะกินนี้
ไป อ๋อ
พ่อรัก พริกสด
พะแนงมั้ง
เออพะแนงไอ้เหี้ยพริกป่นไอ้สัตว์มึงก็ไปฝั่งนู้นสิ
ชัดเจนแล้วไอ้เหี้ย
ชัดเจนแล้วเหมือนกัน
หมาเลย
มันชัดเจนแล้ว
พริกเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยพริก
เหมือนกัน
มามันเผ็ดจริงนะเว้ย
เหมือนว่าลังจืดอ่ะเออ โอ้เชี่ยกูเลิกเล่นแล้ว
กูไม่กินเผ็ด
กูไม่กินเผ็ด
ได้อยู่ไอ้กินเผ็ดผมไม่
ไม่กินเผ็ดจ้าไม่กินเผ็ด
เฮ้ยยี่บาเล่นต่อได้ไหมเนี่ย โอ้ย
ไม่
ไอ้ไม้มาเนี่ย ไอ้ไม้มาขอเสี่ยงตายเหรอ
ลืม
โอ้ย
ไม่ไหวไอ้เหี้ยยังไม่ได้จริงว่ะ
เฮียนี่แม่งโกง
เนี่ยกินไม่ได้จริง
ไม้กินเผ็ดยาไม้กินเผ็ด
สัมภาษณ์เลยครับเป็นยังไงบ้างครับ
เฮียแสบไปทั้งหน้าแล้วตอนนี้
อ่ะต่อเลยครับ คิดว่าจะโดนอะไร
โดนน้ำปลาร้า
ปลาร้า
ว่าตั้งแต่พริกแล้วคิดว่ากู
จะต้องไม่โดนพริก
อ่ะปลาร้า
ดวงกูมันมาเฮียแล้วอ่ะ
กูมันมาเฮียแล้วอ่ะ
สองอันเลยเฮียเลยเปิดแม่งเลยเปิดเลย เปิดเลยถั่วตัด ถั่วตัดไปก่อนหนึ่งชิ้น
ดับเผ็ดดับเผ็ด
ของดีไปหมดแล้วไอ้มาของมึงอ่ะ
ของดีกูไปหมดแล้วทีเนี้ยเอาถือให้เลย อันหนึ่งครับ บอระเพ็ด
โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ตอนโดนอะไร
น้ำปลาร้า
ฝันยาก
ไอ้เหี้ยแม่งโอ้โห
1 2 3 4
สี่แล้วสี่แล้วสี่แล้ว
สี่แล้ว
6 7 8
ละเอียดเปล่า
พอทำ โอ้โห
โคชิบหายเลย
ความรู้สึกนี้ต่างจากพริกยังไงครับใช้ได้ไหม
โอ้โหเหี้ย
มันตีกันปะหรือมันช่วยกัน
เหมือนมึงเคี้ยวยาพารา
เช็คเลย คือเดียวเหมือนโอวัลตินน่ะโอวัลตินตอนเช้าเลย
เอ้ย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 
ไม่ได้ว่ะ
เฮ้ย
อ๋อ
ผ่านแล้วดังก่อน
เลยหนึ่งชิ้น
กินเลยเหรอบอระเพ็ดไอ้สัตว์เอ้ย
กีน้ำปลาร้า
บอระเพ็ด
กูรู้สึกเหนื่อยๆเลยไม่รู้ไอ้เหี้ย ป่วย
นะ
ป่วยเอ้ย
ที่สุดแล้วไม่เห็นมีใครเข้าใจ
แต่เลย
3 4 5 6มีเลยมีเลย
ไม่ได้หรอกกาวโคตรเยอะไอ้เหี้ยโอ้
สองแล้วนะการกร
ใช่เหรอ
ตัวนี้สองทีนะนี่สามทีนะก่อนเนี่ยดูดิ
อ้าวไม่กินนะครับ
สอง
double ตัวนี้ double เลย
เย้
แต่
เดินผิดชีวิตเปลี่ยนไอ้มัด
ไปเปิดไป
ตอนแรกกูอะคิดว่ากูแพ้
เออเฮียกูคิดว่ากูแม่งใสๆแล้วไอ้สัสเฮียโคตรซวยเลย
ไข่ดิบสองฟอง
มาแล้วเปิดมากูก็โดนพลิกแล้วเฮียวันนี้เป็นโดนซวยแล้วอาหาร
โอ้ยหา ความรักความเมตตา
เลือกตัวมาโคตรโหดอ่ะอันมาสองช้อนครับ
เป็นไงเป็นไง
ไม่กินมันได้ว่ะกินมัน
ไป
กี้อ่ะ
กูไม่โคตรโชคดีเลยเฮียทำบุญ
คิดว่าทูน่า
มันได้ใช่ป่ะ
ดีกว่าทุกอันไหม
พูดเป็นภาษาหมา
มันไม่แย่เว้ยแต่ความรู้สึกมันแย่คืออาหารหมา
ใช่มันแย่
จินตนาการกูมาแล้ว
พูดแบบไม่รู้เรื่อง
พูดเป็นหมาเลยนะ
หมดแล้ว
ที่เหลือไข่ดิบหัวหอม
โอ้โหเฮ้ย
เอายัง
เอาเลย
มาตากูปั๊บปึ๊บอ่ะมันก็กินอันนี้
น้ำปลาร้าไปอันนี้น้ำอะไร
น้ำปลาร้า
เฮ้ยมึงอย่าพูดน้ำปลาร้าดิบอกกูจะน้ำอื่น
โค้ก
โค้ก
เย็นเลย
โค้กแช่เย็น
มึงกำลังตาอะไรอ่ะ
Denied.
ติดจมูกไอ้เหี้ย ไม่ได้
ไม่ได้ เฮ้ยดีช่วยได้
โอ้ยน้ำปลาร้าไอ้เหี้ย
ยอมไหมครับ
ยอมครับ
ยอมแล้วอีกสองอันเลย
สองอันทีเดียวเลย
เปิดเลย
โอเคโอเคโอเคครับ
เปิดรู้ว่าคืออะไร
ไอ้บอสเอา เป็น
นี่โกนะ
ไม่ได้คือกู
มึงไม่มากูซวยเลย กูหมดแล้วอะในท้องกูอะก๋วยเตี๋ยวมันตอนเที่ยงอะ
มือน้ำเป็นไงบ้างครับ
โอ้ยยังไม่อยากชนะเลยสัตว์
เก็บของ
พอเลิกเลิกเลิก5 โมงแล้ว
มามามาต่อเลย
Round two. Fight.
ไอ้เหี้ยชนะเพื่ออะไรวะเนี่ยกูคุมเชิงไว้ตลอด
ดูน่ะเข้าโคตรไปได้อยู่ได้อยู่ ไอ้
ตัวตัดนะพี่ได้เลย
หอม
ตัวตัดมึงออกไปแล้ว
ตัวแรกเลยไอ้เหี้ย แม่งเบาๆมาแต่แรกเลย
เป็นไงวีหอมได้อยู่วะไม่ได้อะ
น้ำฝรั่งกับถั่วตัดดูนะมันเข้ากันจริง
กินอะไรก็อร่อย
กะหรี่ปั๊บมันนัดไอ้กะหรี่ปั๊บเลยสัตว์
อะไร
ดอกเหี้ยสองอันเลย
อะไร
น้ำปลาร้าวรเพชร เอาแบบผสมกันนะวะ กูทำเพื่อแฟนเพจ
ถ้าเกิดว่ามึงเคี้ยวไม่
กูทำเพื่อคนดูเลยเนี่ยมึงดูกูนี่ไอ้เหี้ยไม่ต้องพูดเยอะ
ชอบใจมันว่ะ
เอ้ย
อาบยาพิษ
เอาถุงมึงลากไปเลย
ลากถุงมาเลยดีกว่า
โอ้ยกลิ่นโคตรแรงเลยเหี้ย
เนี่ยเพื่อคนดูอ่ะ
เฮ้ยหันทางนู้นนี่มึงหันทางนู้นนี่ เกิด
เข้าไปอันนี้คืนนะมึงไม่ยอมคืนอ่ะ กูยัง
มึงเข้าใจเขาว่าขนลุกป่ะ
น้ำตาตกลงโจกจากโบกมันจังสิพอสิขาคนจังมึงให้ตายไปจากใจ
กึบไงกึบกึบมึงอยากได้กึบกึบ
อย่าถอนนะ กลืนเข้าไป
อึบเงยหน้าเงยหน้าเงยหน้า เหี้ยโคตรเหม็นเลยสัส
กลืนเลย
เฮียมันไม่เหมือนน้ำปลาไอ้สัส
มึงไม่กลืนอ่ะ
เพื่อมิตรรักแฟนเพจ
ร้องเพลงอะไร
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเรานะครับอยากลบช่องแล้วอ่ะ
เอาให้ถึง
กูไม่อยากเล่นแล้ว
ไอ้ทำมือซะ
ไอ้ถึงล้านซับเขียวเลยปะ
เดี๋ยวกลืนแล้วแต่มึงอ่ะเอามันกลืนอ่ะแต่กลืนไม่ลง
เอ้ยกืนนู่น เอ้ ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อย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 ดูว่ามันเป็นยังไง
ทนไว้ มันไม่เท่าไหร่ใช่ไหมล่ะ
เออได้อยู่นะ
เดินต่อเลย
เล่นต่อเลย
เฮ้ยมันได้ว่ะมันโหดว่ะ
เออ
เอาหักขาไปกินไป
เอ้า แบกฟรีอีกสอง
เบิ้ลสองช้อน
กระทอกด้วยอันไหนเนี่ยบนล่าง
อาหารหมาไอ้เหี้ยสูตรเดียวกูสูตรเดียวกู
โดนเหมือนกันเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอามือเอามือเอามือ
เอาอะไรเอาอะไรเอาอะไร
มาแล้ว
มาแล้ว
มันไล่มาแล้วไล่มาแล้วเฮ้ยโดนทีเดียวได้มาเลยแล้วไอ้ปากมัน
เอาเลยเอาเลย
เอาก็ยอมแพ้ไปเลยอ่ะ
เฮ้ยเป็นไรเฮีย
กินพริกอ่ะ
เอาพริก
อร่อยปะ
ใจเย็น
อย่าพึ่งอย่ารีบอ้วกไปไหน
ช้อนเดิม
อย่าพูดมาพูดไม่ได้ก็กินเข้าไป
ยอดเยี่ยม
โอ้
ต่อเลยต่อเลยต่อเลย
สู้เขาเพื่อช่องเราเพื่อช่องเราเว้ยนะ
อ่ะกลับมากูเดินต่อฮะ
ยังไง
ไอ้เหี้ยเศร้า
เร็ว
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
กูรักชาติ หมดแล้วทหารมึงอ่ะเหลือสามตัวเอง
จิ๋วอ่ะ
ทหารเหลือ
มอบเฉยมอบเฉยรีบอ่ะหอมหอม
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
เนี่ยเมื่อกี้มึงได้หอมกูเปิดให้ดูแล้ว
ไม่หลังขึ้นเลยเหรอ
เออแบ่งครึ่งเนี่ย
ไม่เป็นไรกินอันนั้นไปแล้ว มองหน้ากู
เฮ้ย
มองหน้าไม่ได้
ให้ชิ้นหนึ่งเลย ทิ้งหัวหอมเลย
เฮ้ย
เหมือนตอนเด็กอ่ะได้ของไปแล้วทิ้งเลยวางทิ้งเลย
อันนี้อะไรวะเปิดอะไรแล้ว
เออได้
เลยเปิดเลย
ไข่ดิบ
โง่ขนาดนั้น
ทำไมกูไม่เจอไก่น็อตบ้างวะ
ต่อก่อน
คนลุกอ่ะ เยอะ
ต่อก่อน
โอ้โห เจอเสียดายเสียดาย เสียดายดูดิดูดิเสียดาย
ไปน็อตตาสุดท้ายแก้วสุดท้ายแล้วปิดจ็อบ
เฮ้ยเหี้ย
ปิดจ็อบแล้ว
กูเนี่ยกินไข่ลวกยามเช้าประจำไอ้เหี้ยเละทุกคลิปเลยเย็ดแม่
รีบครับตบกัน
วันวันอะไรนะวันวันไม่ต้องทำอะไรเลย
โดนอย่างเดียว สบาย รอพวกมันมาอย่างเดียว ว่าพวกมึงต้องดูแล้วแหละ จริงๆมึงอย่าไปดูช่องอื่นมึงดูช่องนี้ดูเนี่ยดู
ดูแล้วกดด้วยรับอ่ะนี่กรึบเป็นไงกลืนแล้วจังหวะเนี้ยกลืนแล้ว
อีกทีนึงเอ้
เฮ้ยเอาไว้เอาทอนก่อนทอนก่อน
ยถอน เอาใหม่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 
อะไรวะแล้วบอกกินไข่ลวกลูกเช้า
กูเนี่ยกินไข่ลวกยามเช้าประจำ
เฮ้ย
เมื่อกี้กล้วย
อ๋อเมื่อกี้มันเป็นไข่ดาวนี่จะเอาไข่เจียวไง สอนภาษาอังกฤษเฉย
เฮ้ยมึงปิดกล้องนี้ปิดแล้วพอแล้ว
ยัง
พอแล้ว
ยังอีกนิดนึง
เหี้ยกันทั้งนั้น โอ้ย